เสียงอ่านพรบุคคลสีจำพวกในยะที่หนึ่งพีุ่ทั้งหลายบุคคลสีจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสีจำพวกนั้นเป็นอย่างใดนอกคือบุคคลผู้บอปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและบอปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนจำพวกหนึ่งบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่งบุคคลผู้ปฏิบัติทั้งเพื่อประโยชน์ตนทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่งพิขุทั้งหลาย พรไม้ที่ทิ่มอยู่ในปาา่าซ้าไฟเผาทั้งสองข้างทางกลางก่อเปือนคูดย่อมหาประโยชน์บ่ได้ที่จะนํามาใส้เป็นเครื่องไม้ในเฮือนทั้งบ่เป็นประโยชน์แก่เครื่องไม้ในปา่าสันได้เฮากล่าวบุคคลผู้บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และบ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นก่อเสนนั้นเหมือนกันพี่ขูทั้งหลายในบรรดาบุคคลเหล่านั้นบรรดาบุคคลสองจำพวกนี้คือบุคคลผู้บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและบ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นกับบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนเป็นผู้งามกว่าและปานีิกว่าบรรดาบุคคลสามจำพวกคือบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและบ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นกับบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นนี้เป็นผู้งามกว่าและปานิดกว่าบรรดาบุคคลสี่จำพวกนี้บุคคลผู้ปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตนทางเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นผู้เลิศ เป็นผู้ประเสริฐเป็นประธานเป็นผู้สูงสุดพี่ขูทั้งหลายนมสดเกิดจากแม่งวัวนมสมเกิดจากนมสดเนยขุนเกิดจากนมสมเนยใสเกิดจากเนยขุนหัวเนยใสเกิดจากเนยใสหัวเนยใสสาวโลก,กาวะเป็นเลิศในบรรดา นมสดเหล่านั้นสันไดบรรดาบุคคลสี่จำพวกนี้บุคคลผู้ปฏิบัติทั้งเพื่อประโยชน์ตนทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นประธานเป็นผู้สูงสุดพิกูุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แหละมีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสีจำพวกในยะที่สองพิขูทั้งหลายบุคคลสีจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสีจำพวกนั้นเป็นอย่างใดเนาะคือบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บอกปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึง่งบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนจำพวกหนึ่งบุคคลผู้บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนทางบ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่งบุคคลผู้ปฏิบัติทั้งเพื่อประโยชน์ตนทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่งพี่กูทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น เป็นอย่างใดเนาะคือบุคคลบางคนในโลกนี้ต้นเองเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะแต่บอสักสวนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะต้นเองเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะแต่บอสักสวนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะต้นเองเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ แต่บบสักสวนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะพี่ขูทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่โบปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้และพี่ขุทั้งหลายก็บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่โบปฏิบัติเพื่อประโยชนยชชต์ตนเ,เป็นอย่างได้เนาะคือบุคคลบางคนในโลกนี้ ตนเองบ่ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะแต่สักส่วนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะตนเองบ่ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะแต่สักส่วนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะตนเองบ่ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะแต่สักส่วนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะพิโกทั้งหลาย บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนเป็นอย่างนี้แลภพีุ่ทั้งหลายบุคคลผู้บ่ปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตนทางบ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างได้เนอคือบุคคลบางคนในโลกนี้ต้นเองเป็นผู้บ่ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ทั้งบ่สักส่วนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะตนเองเป็นผู้บ่ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะทั้งบ่สักส่วนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะตนเองเป็นผู้บ่ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะทั้งบ่สักส่วนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะพิขูทั้งหลายบุคคลผู้บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ทั้งบกปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้และพิกขูทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติทั้งเพื่อประโยชน์ตนทั้งปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างได้เนาะคือบุคคลบางคนในโลกนี้ต้นเองเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดรคาคะทั้งสักส่วนผู้อื่นปฏิบัติตเ,เพื่อกำจัดราคะ ตนเองเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะทางสักส่วนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะตนเองเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะทางสักส่วนผู้อื่นปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะพิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตนทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้แล พิคุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แหละมีปรากฏอยู่ในโลกบุคคลสี่จำพวกในยะที่สามพิคูทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สีจ่จำพวกนั้นเป็นอย่างใด้นอคือบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่งบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนจำพวกหนึ่งบุคคลผู้บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนทางบ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่ง บุคคลผู้ปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตนทางปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อืน่นจํำพวกหนึ่งพิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างได้นอะคือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้สามารถผู้ได้ไหวในกุศลธรรมทั้งหลาย มีปกติทรงไหวเสึ่ธมทมที่ได้สดับแล้วและไขขวนเนื้อความแห้งธรรมที่ตนได้ทรงไหวหู้อัตทะหู้ธรรมแล้วเป็นผู้ปฏิบัติธรรมส้มขวนแก่ร,รมแต่บ่มีว่าจาอันงามบ่ก้าวถ้อยคำอันเป็นที่หักม่วนหูอันประกอบด้วยว่าจาของเศร้าเมืองบ่มีโทษ ที่เหตุให้ผู้ฟังเข้าใจเนื้อความและบอสิแจงให้เพื่อนพรหมจรรย์เห็นแจงสมถานอาถานราเริงพิขุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บอปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อืน่นเป็นอย่างนี้แลภิกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อืน่น แต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนเป็นอย่างได้เนาะคือบุคคลบางคนในโลกนี้บ่สามารถหู้ใดไวในกุศลธรรมทั้งหลายบ่เป็นผู้มีปกติทรงไวซึ่งธรรมที่ใดสนับแล้วบ่ไขขวนเนื้อความแห้งธรรมที่ตนทรงไวและหาหูอัตถาหู้รรมแล้วเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ส้มควรแก้รมนั่นบ่อเลยแต่มีว่าจาอันงามก่าวถ้อยคำอันเป็นที่หักม้วนหูประกอบด้วยว่าจากองเศร้าเมืองบ่อมีโทษที่เหตให้ผู้ฝังเข้าใจเนื้อความและสี่แจงให้เพื่อนพรหมมะจันเห็นแจงสมทานอาหานราเริงพิขุดทั้งหลาย บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนเป็นอย่างนี้แหลภพี่กูทั้งหลายบุคคลผู้บ่ปฏิบัติทั้งเพื่อประโยชน์ตนทั้งบ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างได้เนาะคือบุคคลบางคนในโลกนี้บ่สามารถห่ง้งดตไหวในกุศลธรรมทั้งหลาย บ่เป็นผู้มิปกติส่งไว้ซึ่งธรรมที่ใดสดับแล้วบ่ไข้ขวนเนื้อความแห่งธรรมที่ตนส่งไว้และหาหูอาาัตถาหูธรรมแล้วเป็นผู้ปฏิบัติธรรมส้มควรแก่ธรรมนั้นบ่เลยทั้งโบกล่าวถ้อยคำอันเป็นที่หักม้วนหูอันประกอบด้วยว่าจาของชาวเมืองบ่มีโทษ ที่เหตุให้ผู้ฟังเข้าใจเนื้อความและบอสิแจงให้เพื่อนพรหมมจันร์เห็นแจง้งสมถานอาหารราเริงพิขุทั้งหลายบุคคลผู้บอปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตนทั้งบอปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้แหละพิขูทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตน ทางปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างได้เนาะคือบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้สามารถหูได้ไ,วไหวในกุศลธรรมทั้งหลายมีปกติส่งไหวึ่งทรรมที่ได้สดับแล้วและกให้ควรเนื้อความแห่งธรรมที่ตนได้ทรงไวหู้อัตถาหู้ธรรมแล้วเป็นผู้ปฏิบัติธรรมส่งควรแก่ธรรม ทั้งมีว่าจ๋าอั้งามก่ลาวถ้อยคำอันเป็นที่หักม่วนหูประกอบด้วยว่าจ๋าของเศร้าเมืองบ่มีโทษที่เหตุให้ผู้ฟังเข้าใจเนื้อความและสี่แจงให้เพื่อนพรหมมาจัรย์เห็นแจงสมทานอาจหารราเริงพี่ขูดทั้งหลาย บุคคลผู้ปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตนทางปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้แลพี่ขูทั้งหลายบุคคลสีจำมพวงนี้แหลมีปรากฏอยู่ในโลกบุคคลสีจำมพวกในยะที่สี ภี ica, uh ่ข huh. ูทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสี่จำพวกนั้นเป็นอย่างได้นอะคือบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่งบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนจำพวกหนึ่งบุคคลผู้บ่ปฏิบัติ เพื่อประโยชน์ตนทั้งโบปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่งบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่งพิขุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่โบปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างได้นอะคือบุคคลบางคนในโลกนี้ ตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์แต่บอสักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการลักทรัพย์แต่บอสักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการลักทรัพย์ตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกรามแต่บอสักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกรม ตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการเบ้าตัวแต่บอสักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการเบ้าตัวตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและไม่ไรอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทแต่บอสักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและไม่ไร อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทพิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่บ่ปฏิบัติเพื่อรประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้แหลภพกขุทั้งหลายก็บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อืน่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อรประโยชน์ตนเป็นอย่างได้เนาะคือบุคคลบางคนในโลกนี้ ตนเองเป็นผู้บององดเว้นจากการฆ่าสัตว์แต่สักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตนเองเป็นผู้บ่งงดเว้นจากการลักทรัพย์แต่สักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการลักทรัพย์ตนเองเป็นผู้บองงดเว้นจากการประพฤติผิดในกรรมแต่สักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกรม ตนเองเป็นผู้บงงดเว้นจากการเบบาตัวแต,ต่สักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการเบบาตัวตนเองเป็นผู้บงงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและไม่ไรอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทแต่สักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและไม่ไร อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทพิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อืน่นแต่บ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนเป็นอย่างนี้แลภพิขุทั้งหลายบุคคลผู้บ่ปฏิบัติท้งเพื่อประโยชน์ตนทั้งบ่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างได้เนาะคือบุคคลบางคนในโลกนี้ ตนเองเป็นผู้บองงดเว้นจากการฆ่าสัตว์และบ่ซักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตนเองเป็นผู้บองงดเว้นจากการลักทรัพย์ทั้งบ่ซักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการลักทรัพย์ตนเองเป็นผู้บ่งงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งบ่ซักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกรม ตนเองเป็นผู้บงงดเว้นจากการเบ้าตัวทั้งบ่สักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการเบ้าตัวตนเองเป็นผู้บงงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททั้งบ่สักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท พิขุทั้งหลายบุคคลผู้บอปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนทางบอปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้และพ่ขุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตนทางปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างได้เนาะคือ <c ười> บุคคลบางคนในโลกนี้ตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว ทางซักสวนผู้อื่นให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการลักทรัพย์ทางซักสวนผู้อื่นให้งดเว้นจากการลักทรัพย์ตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกรมทางซักสวนผู้อื่นให้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกรมตนเองเป็นผู้งดเว้นจากการเบ้าตัว ทางสักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการเมาตัวต้นเองเป็นผู้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและไม่ไรอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททางสักส่วนผู้อื่นให้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและไม่ไรอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทภิกขุทั้งห้าย บุคคลผู้ปฏิบัติทางเพื่อประโยชน์ตนทั้งปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้แหละพี่กูทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แหลมีปรากฏอยู่ในโลก